สวัสดีค่ะเด็กๆทุกๆคน วันนี้เรามาพบกันในวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง กับคุณ KruJoyThanyawan รื่นเริงเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อ่า เด็กๆดูสิคะว่า ดวงตาเนี่ยมีลักษณะคล้ายกับสระอะไรคะ เด็กๆลองดูสิคะ อืม มีใครนึกออกไหมคะ อ่า เดี๋ยวคุณครูจะเฉลยให้ดูนะคะ อ่า มีบางคนตอบมาแล้วว่า คล้ายสระอิเลยครับ คล้ายสระอิเลยค่ะคุณครู ดูซิว่าจะถูกต้องหรือไม่ อ่า ใช่ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันเรื่องสระ อินะคะ สระอินะคะ เขียนได้อย่างไรนะคะ วิธีการเขียนก็คือ เขียนจากด้านล่างเนี้ยค่ะ เขียนจากด้านล่างตรงนี้ และต่อขึ้นไปโค้งๆด้านบนแบบนี้นะคะ จนมาบรรจบกับด้านล่างตรงนี้ อันนี้คือการเขียนสระอิที่ถูกต้องนะคะ เด็กๆควรฝึกฝนวิธีการเขียนสระอย่างสม่ำเสมอนะคะ สระอินะคะ เด็กๆคิดว่าสระอิเนี่ยเป็นสระเสียงสั้นหรือสระเสียงยาวคะ ไหนเด็กๆลองพูดคำว่าอิพร้อมๆกันสิคะ อิ อิ เด็กๆลองลากอิยาวๆได้ไหมคะ อิ อ่า ก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ แสดงว่าสระอิจะต้องเป็นสระที่มีเสียงทำไมลูก อ่า จะต้องเป็นสระที่มีเสียงสั้นนั่นเองนะคะ สระอิเราจะวางไว้ด้านบนพยัญชนะต้นนะคะ เดี๋ยวเรามาลองฝึกอ่านคำสระอิกันเถอะ เรามาฝึกอ่านไปพร้อมๆกันเลยนะคะ คำแรกคำว่า กิ เด็กอ่านตามนะคะ กิ กอ อี กิ กิ กอ อี กิ กิ กอ อี กิ อย่าลืมอ่านตามด้วยนะคะ ต่อไปคำว่าจิ จิ จอ อี จิ จิ จอ อี จิ ต่อไปค่ะ ดิ ดิ ดอ อี ดิ ดิ ดอ อี ดิ อ่านตามด้วยนะคะ ติ ติ ตอ อี ติ ติ ตอ อี ติ บิ บิ บอ อี บิ บิ บอ อี บิ อ่า คำว่าบิ เด็กๆดูจากรูปสิคะ คนนี้คือใคร คนนี้คือใครคะ ในภาพเขียนว่าผมรักพ่อครับ แสดงว่าผู้ชายคนนี้จะต้องเป็นพ่อ พ่อนะคะ คำสุภาพ เขียนได้ว่าบิดานั่นเองนะคะ บิดาก็คือคุณพ่อนั่นแหละค่ะ เด็กๆอ่านคำว่าบิดาพร้อมๆกับคุณครูนะคะ บออีบิ ดออาดา บิดา ต่อไปถ้าคำว่าปิ เด็กอ่านตามนะคะ ปิ ปออีปิ ต่อไปค่ะ อ่า ปิ อันนี้คืออะไรคะ เด็กๆจะเห็นแล้วในสระอะใช่ไหมคะ อะไรปิคะ ถูกต้องแล้วค่ะ คำว่ากะปินั่นเองนะคะ เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ กออะกะ ปออีปิ กะปิ ต่อไปนะคะ อิ อิ ออี อิ อิ ออี อิ นะ อิก็คือสระอินั่นเองนะคะ ต่อไปคำว่าลิ ลิ ลออี ลิ ลิ ลออี ลิ เด็กๆอ่านตามด้วยนะคะ ลอลิงไม่ต้องกระดกลิ้นนะคะ ลิคืออะไรคะ อะไรลิลูก อ่า อันนี้คือดอก ดอกมะลินั่นเองนะคะ เด็กๆสะกดคำว่ามะลิตามคุณครูนะคะ มออะมะ ลออิลิ มะลิ ต่อไปคำว่าทิ ทิ ทออิทิ ทิ ทออิทิ อะไรทิคะ อ่า อันนี้คือน้ำอะไรเอ่ย เด็กๆเคยเห็นไหมคะ ใน ในกล่องนี้ค่ะ เป็นน้ำกะทิค่ะ ที่คั้นมาจากมะพร้าวนะคะ เราเอามาทำอาหาร ทำแกง ทำขนม อันนี้คือกะทิที่ทำมาจากมะพร้าวแก่แล้วนะคะ เด็กๆอ่านคำว่ากะทิตามคุณครูนะคะ กออะกะ ทออิทิ กะทิ อ่ะ คราวนี้นะคะ เรามาอ่านกันไปพร้อมๆกันนะคะ กิ กออิกิ กิ กออิกิ จิ จิ จออิจิ ดิ ดิ ดออิดิ ติ ตออิติ อ่านตามด้วยนะคะ บิ บออิบิ ปิ ปิ ปออิปิ ปออิปิ อิ อิ ออิอิ กออะกะ ทออิทิ กะทิ อ่านตามด้วยนะคะ กออะกะ ปออิปิ กะปิ มออะมะ ลออิลิ มะลิ บออิบิ ดออาดา บิดา อ่า ได้เวลาทบทวนความรู้ของตัวเองแล้วนะคะ ให้เด็กๆเตรียมสมุดขึ้นมาเลยค่ะ มาเขียนตามคำบอกกัน เด็กๆเขียนเลขหนึ่งถึงสิบไว้รอเลยนะคะ ในขั้นนี้เด็กๆสามารถกดหยุดไว้ก่อนแล้วเขียนหนึ่งถึงสิบได้เลยค่ะ อ่า พร้อมกันหรือยังคะ อ่ะ เมื่อพร้อมแล้ว คำที่หนึ่งนะคะ คำว่า จิ จิ จอ อี จิ ข้อที่หนึ่งนะคะ คำว่าจิ ต่อไปคำที่สอง คำว่า ติ ติ ตอ อี ติ เด็กๆสะกดไปด้วยนะคะ เวลาที่เด็กๆเขียน เขียนไปด้วย สะกดไปด้วยค่ะคำที่สาม คำว่า บิ บิ บอ อี บิ บิ บอ อี บิ คำที่สี่ คำว่า ปิ ปิ ปอ อี ปิ คำที่ห้าค่ะ คำว่า อิ อิ อ อิ อิ ต่อไปนะคะ คำที่หก ใครไม่ทันสามารถกดหยุดและย้อนกลับไปดูตั้งแต่ตั้งแต่ข้อที่หนึ่งได้นะคะ คำที่หก คำว่า ดิ ดิ ดอ อี ดิ คำที่เจ็ด คำว่า วิ วิ วอ อี วิ ต่อไปคำที่แปด จะเป็นคำที่มีสองพยางค์นะคะ จะเป็นสระผสม ก็คือสระที่เราเรียนมาแล้ว และสระที่เราเรียนใหม่ในวันนี้ก็คือสระอินั่นเองนะคะ เด็กๆต้องกลับไปทบทวนสระเดิม ที่เราเคยเรียนกันมาแล้ว ห้ามลืม ห้ามทิ้งนะคะ คำที่แปด คำว่า มะลิ มะลิ มออะมะ ลออิลิ มะลิ มออะมะ ลออิลิ มะลิ ต่อไปค่ะ คำที่เก้า เด็กๆไม่ทันกดหยุดได้เลยนะคะ คำที่เก้า คำว่า กะทิ กะทิ กออะกะ ทออิทิ กะทิ กออะกะ ทออิทิ กะทิ ต่อไปค่ะ คำที่สิบ คำสุดท้าย คำว่า บิดา บิดา บออิบิ ดออาดา บิดา บออิบิ ดออาดา บิดา เมื่อเขียนเสร็จแล้วเรามาตรวจคำตอบกันค่ะ คำที่หนึ่ง คำว่า จิ คำที่สอง คำว่า ติ คำที่สาม บิ คำที่สี่ ปิ คำที่ห้า อิ คำที่หก ดิ คำที่เจ็ด วิ คำที่แปด มะลิ คำที่เก้า กะทิ คำที่สิบ บิดา นะคะ เด็กๆสามารถตรวจคำตอบได้เลยนะคะ เช็คคำตอบได้เลย คำไหนที่ผิดเด็กๆให้เขียนคำนั้น แก้ไขและคัดลายมือให้ถูกต้องนะคะ เขียนไปด้วยคัดไปด้วยนะคะ คุณครูฝากผู้ปกครองดูแลเด็กๆด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เด็กๆกลับไปฝึกฝนทุกๆวันหรือกลับไปย้อนดูคลิปตั้งแต่เริ่มต้นก็ได้นะคะ เพื่อความแม่นยำมากๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ มีเท่านี้นะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย